ว่าดอกไม้ในฝัน ซึ่งโรงแรมฮิลตันร่วมกับกรุงเทพมหานคร จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า สิงหาคมศกนี้ เพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา และจัดซื้อกรมธรรม์ประกันชีวิตให้กับพนักงานรักษาความสะอาดกรุงเทพมหานคร นอกจากนี้เงินส่วนหนึ่งจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยต่อไป สำหรับภายในงานได้จัดแสดงดอกไม้สดนานาชนิด อย่างงดงามวิจิตรการตา พร้อมทั้งศิลปะ การประดิษฐ์และจัดดอกไม้แบบไทยๆ นอกจากนี้ยังมีการจำลองสวนป่าดอยตุง ที่แสดงให้เห็นถึงสภาพความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ ซึ่งเป็นป่าที่ปลูกสร้างขึ้นมาใหม่ ทดแทนของเก่าที่ถูกทำลายไป โดยเฉพาะดอกหน้าวัวที่ปลูกเพื่อรักษาสภาพหน้าดินด้วย และที่พิเศษสุดสำหรับงานในครั้งนี้ ได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพันวดี ทรงขับร้องเพลงต่างๆ ทั้งเพลงสากลและเพลงไทย ประทานแก่ผู้ที่มาร่วมงานด้วย
Wise men say only fools rush in, for I can't help falling in love with you. For I
ก่อนที่จะทรงขับร้องเพลงไทยชื่อวิมานดิน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพันวดี ทรงขอบใจทุกๆคนที่ได้ช่วยให้การจัดงานในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ช่วยให้ งานนี้ลุล่วงไปด้วยดี และก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ ที่ที่ได้ดูแลชีวิตและความเป็นอยู่ของคนไทยให้มีความเป็นอยู่ที่ดี แล้วก็ จะขอให้ทุกๆคนมีความสุขอย่างนี้ตลอดไป
ฝากรักเอาไว้ ฝากไปในแสงดวงดาว ที่ส่องประกายวับวาววาว อยู่บนฟากฟ้า ให้แสงสุขใส ได้เป็นเสมือนดวงตา คอยส่องมองเธอด้วยแววตา แห่งความภักดี พวกเรามาช่วยกัน
เพลงสุดท้าย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ทรงร่วมขับร้องหมู่กับเหล่าศิลปินนักร้องในเพลง โลกสวยด้วยมือเรา
เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
โอกาสนี้ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา ได้ประทานพระวโรกาสให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี